ในกลุ่มคนไข้เนี่ยครับเราจะนึกถึงเรื่องของคนสูงอายุเป็นหลักแต่จริงๆไม่ใช่ครับปัญหาสุขภาพข้อเข่าเนี่ยมีตั้งแต่ช่วงอายุน้อยกำลังใช้ชีวิตใช้งานปัจจุบันเนี่ยเรามีกิจกรรมที่ใช้งานเข่าหนักไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตคนที่ไป hiking คนที่ไปใช้ชีวิตไปท่องเที่ยวหรือนักวิ่งวิ่งมาราธอนหรือพวกกีฬาบาสเกตบอลวอลเลย์บอลพวกนี้มีการใช้งานเข่าทั้งนั้นครับซึ่งคนที่ใช้งานเข่าเนี่ยแน่นอนว่าย่อมต้องตามมาด้วยการสึกหรอการอักเสบปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ยเรามุ่งเป้าไว้ที่ข้อเข่าเสื่อมแต่ปัญหาก็คือถ้าเข่ายังไม่เสื่อมแต่มีอาการปวดและการอักเสบก่อนเราก็ต้องรักษาครับการรักษาในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทานยาการฉีดยาเป็นหลักดังนั้นในกรณีที่เราไม่อยากทานยาต่อเนื่องกันนานๆหรือไม่อยากฉีดยาไม่อยากได้โดสยาที่เยอะเกินไปจะมีทางเลือกไหนบ้างที่สามารถที่จะให้ยาเข้าไปสู่เข่าได้โดยที่มีขนาดปริมาณไม่เยอะและออกฤทธิ์ต่อเนื่องกันได้นานในระดับที่เราอยากจะได้ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นครับเราเลยคิดค้นนวัตกรรมสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยพัฒนาร่วมกันระหว่างเครือโรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและสถาบันวิจัยนาโนเทคเราได้คิดค้นแผ่นเข็มขนาดเล็กครับเข็มเนี่ยลึกเพียงหกร้อยไมครอนมีขนาดเข็มจำนวนหลายร้อยเข็มทำหน้าที่เปิดผิวหนังเปิดรูทำให้ยาสามารถซึมผ่านผิวหนังลงไปได้โดยที่เราไม่เกิดอาการเจ็บตัวยาเนี่ยจะซึมเข้าไปลดอาการอักเสบที่เยื่อหุ้มข้อและออกฤทธิ์ต่อเนื่องกันนานนานที่ว่าเนี่ยคือการออกฤทธิ์ของยาเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงแรกเท่านั้นแต่ผลลัพธ์ของการอักเสบจะสามารถคงอยู่ได้นานสุดถึงหนึ่งเดือนตามผลงานวิจัยครับโดยจุดประสงค์ของการลดอาการอักเสบนี้ครับต้องเริ่มจากว่าข้อเข่าเนี่ยถ้าเราต้องการชะลอความเสื่อมความเสื่อมจริงๆแล้วเกิดขึ้นได้ตั้งแต่การอักเสบการอักเสบจะนำไปสู่การสึกหรอของตัวเซลล์กระดูกอ่อนจนกระทั่งนำไปสู่ความเสื่อมของข้อเข่าดังนั้นในคนอายุน้อยถ้าต้องการที่จะชะลอความเสื่อมของข้อเข่าอันดับแรกเราต้อง detect การอักเสบให้ได้ก่อนและลดอาการอักเสบนั้นตัว Nano Patch จะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการลดอาการอักเสบนี้ได้คนไข้จะสามารถมีทางเลือกตั้งแต่การทานยาการฉีดยาและการแปะ Nano Patch ตามรูปแบบของการอักเสบระดับของการอักเสบและอาการของคนไข้รวมถึงการใช้งานและความกลัวเข็มหรืออื่นๆส่วนในคนไข้ที่อายุเยอะข้อเข่าเสื่อมแล้วและมาคู่กับการอักเสบเช่นกันตัวแผ่นเข็มนี้จะสามารถลดอาการอักเสบและลดอาการปวดของคนไข้ได้โดยที่คนไข้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับผลข้างเคียงจากการทานยาต่อเนื่องกันนานๆจากการฉีดยาเพราะว่าในการที่จะลดอาการอักเสบข้อเข่าครับการทานยาเนี่ยเราจะดูดซึมเอายาเข้าไปผ่านการกรองที่ตับผ่านการดูดซึมของร่างกายแล้วก็มาออกฤทธิ์ที่เข่าซึ่งมันจะได้ปริมาณยาที่ออกฤทธิ์เนี่ยในปริมาณยาที่ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความต่อเนื่องของการทานยาเพื่อลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นให้ได้เสร็จถ้าเราอยากให้ได้ยา เข้าไปในปริมาณที่เยอะ เราก็จะใช้การฉีดเข้าไป ซึ่งการฉีดก็จะมาด้วยความเจ็บ และบางคนก็กลัวเข็มมาก ตัว Nano Patch จะช่วยตอบโจทย์นี้ โดยการลดอาการอักเสบ โดยที่ไม่เจ็บจากการฉีดยาครับ แต่แน่นอนว่าผลลัพธ์ของการรักษาจะอยู่ที่ระดับอาการอักเสบ ระดับความเสื่อม แล้วก็ในรูปแบบการใช้ยา ดังนั้นตัว Nano Patch จะเป็นทางเลือกหนึ่งในการลดอาการปวด ลดอาการอักเสบของคนในทุกช่วงอายุที่มีอาการเจ็บเข่าหรือปวดเข่า ทั้งในคนที่เสื่อมแล้วและยังไม่เสื่อม เป็นทางเลือกหนึ่งของการรักษาที่ทุกคนใช้ได้ครับ